กราบสวัสดี FC น็อตตีครับวันนี้อาจารย์อยู่ที่ปู่องค์ดำนะครับ อาจารย์เข้ามากราบขอพรปู่เดี๋ยวอาจารย์เอาอันนี้ออกจากจมูกปู่ก่อนนะครับอ่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้มีแนวทางน้อยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่สิบห้านะแล้วก็เย็นนี้สามทุ่มมีนัดไลฟ์สดกันหวยรัฐบาลไทยนะครับ ปู่เรียบร้อยแล้วอ่ะผลไม้ก็ทีมงานไปซื้ออยู่ยังไม่ถึงถวายแต่อันของเมื่อวานก็ ผลไม้เก้าอย่างดอกกุหลาบก็สิบเก้าดอกนะดอกกุหลาบวันนี้ให้สีชมพูปู่ไปเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเข้ามาเอาฮานอยกันก่อนเนาะ นอยวันนี้เด่นศูนย์ฟันศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปดฟังอีกครั้งศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์แปด สามตัวมีศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเก้าฟังอีกครั้งศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเก้าเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับฮานอยนะ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาเด่นสามฟันสามรูสามวิ่งสามลาววันศุกร์เราเข้าเม็ดเดียวมื้ออ่าวันจันทร์เราไม่เข้านะครับแต่ว่าวันจันทร์เราเข้าฮานอยสามตัวสามเจ็ดห้านะอ่าเนาะก็บอกกับทุกคนคือตอนนี้อาจารย์ติดอ่าสามเจ็ดห้าอยู่หนึ่งชุดคือผลไม้เก้าอย่างดอกกุหลาบเก้าดอกถ้าเข้าวันนี้ขอปู่สามตัวเม็ดเดียวอีกอาจารย์ก็จะนำผลไม้เก้าอย่างดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกมาถวายปู่อีกหนึ่งชุดก็เป็นสองแล้วก็บนรัฐบาลไทยด้วยถ้าเข้าก็จะนำผลไม้เก้าอย่างดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกก็จะเป็นสามชุดเด้อปู่เด้อใส่ชุดไปเลยนะเขาเหมือนทุกอย่างในสามตัวเม็ดเดียว โอ้ยกินข้าวแล้วไม่ย่อยครับขออภัย ลาววันนี้เด่นสามครับสามหนึ่ง สามสอง สองหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ดฟังอีกครั้งครับสามหนึ่ง สามสอง สองหนึ่ง สามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ดสามตัวมีสามหนึ่งสอง สามหนึ่งห้าสามหนึ่งหกฟังอีกครั้งสามหนึ่งสอง สามหนึ่งห้าสามหนึ่งหกเม็ดเดียวสามหนึ่งหนึ่งสามฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยขอบคุณทุกคนอาจารย์น็อตตีขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันตอนเย็นใจสดสวัสดีครับ